ฮะเจ้าเอาฟัวม่เลยโอ้เอาเอาเบาเวียนเจาเห็นแหละจะทานโอ้มานั่งเอาฟัวมายเอาจ็คเดือนเอาเอาจักเดือนเลยเอ้ยเอาฟัวมหม่จักเดือนแล้วเอาเป็นปีแล้ว สบายดีพ่อแม่พี่นอ้องเอฟซีที่ฮักแพงบัวเอฟซีฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนั่นเ้อพ่อ,พพอแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาก็มาอยู่ที่บ้านพลซิมเนาะพ่อแม่พี่น้องเมืองไก่สอนมาบ้านเอื้อยเพ็ญพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ได้ป้าเ่อพ่อแม่พี่น้องปไปเบิ่งไปชมปากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องพ่อบ้านเอื้อยเพ็ญป้าเถอะขออนุญาตเข้าเฮือนเอื้อยเพ็ญนี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง này phi nông nó huyền tao đại huyền ngam thằng người phen phân cái đài phi nông ấy đó, thằng bà khu phân dù bàn vô đúng rồi thằng đài phi nông đó, thưa huyền sàn bàn phân có ban là phía đây đẹp nông đó, để mà thải áp đền hay có mẹ phi nông thằng huyền thằng sàn phân, cả bò hến phân đâu phi nông ấy đó, cả để mà thải huyền phân, nó thằng đài gà ัเพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจมาช่วยนี่พี่น้องเนาะนี่แหละตูน้อยพอนพี่น้องเนาะพันยุนบ่าพี่น้องไว้เพรมีคนอยู่พี่น้องตูน้อยที่ว่าพอนนอนเนาะกับผมมีคนอยู่โอ้สมอยสมีงอยู่พี่นอ้องทางเฮือนทางซานเพิ่นก็นไดนะ้เนาะ โอ้ได้เฮือนงามเลยพี่น้องเนาะครูานินาตถ่ายคลิปในเนื้อพอแม่พี่น้องเห็นแต่ลดฟันพี่น้องเนาะอืนี่เลยพี่น้องฟันฟันอยู่เฮือนครัอะันฟันนอน Ừ. <laughs> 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 à, phim nào Hơn phiền Ô, oh, lột mày thế này Nho oh, lào làng Hoàng Nam ba. <laughs> Ừ. Nhiều lắm phần quá khu đó quá, khỏi gặp chắc cái gần đấy ừ, ừ, ừ. ừ. rồi được Rồi. Được rồi, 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 rồi. Ồ, oh, rồi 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 rồi. Men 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 men. Đó trung tâm cho cho rồi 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 Ồ Rồi. Ồ, dù con đi bà mà này nè Dù con đĩa bà Ồ hồng nam Ồ, oh. theo đáy thàn Chút Ồ, đính, đính thái, đính cháu qua Ồ nó Ồ rồi đáy เขาพอเห็ดได้เขาก็เห็ดไปเนาะใครก็เอาไปซื้อเขาซื้อเขาก็แพงชอบนึงเทไรชอบนึงเทไร้มันจสี่ิหิโอ้เกือบห้าสิบพันเนาะได้ามน้าดยยโดก็ได้ะามานี่นะบมาจะเถื่อนะกาหามา เลยเลยแตว่าสีมาเยี่ยมยามจะยู่แต่ว่าบอไดมามีเวลายันบุพพอเจ้านะมาให้กำลังใจมีแต่ไพ่มาไทยปู่ป้าได้ล่ะหรอเรนก็ถ่ายแล้วโลกปู่ป้ามาให้ดอกเลยเลยปู่ป้าก็จักมาใช้ได้โมหุ่นเข่าเด้อเลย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 ไม่ได้เฮีน non thu pa nhờ này nó đây hết phần phía nào này nó đây gặp hạt Rồi rồi. Nời oh. <laughs> <laughs> đẹp nào là hiền phần, nó vòng <laughs> Phần hiền <laughs> <laughs>

เออสิผ่านมือ<ร>ใจเดยไป,ป,ไ,ป,ปไปส่งเด้เจ <c oughs> ้าโทรหาน้องเพ <c oughs> ิ่นบ่ได้ป๊ออบเออได้เป็นหนังสือก็ถือโทรศัพท์ไปมาชงหน่วยนะ่ะอ้าวเจ้าต้องเวียนมาถ่ายมันล่นมันก็ถ่ายอยู่เนาะพามามันก็ถ่ายเข้าตาเขาา้าเชบุ้นเนี่ยถ่ายอยู่แต่โบแจ็กเบอร์เพิเ่นเนาะเวลาเพิ่ร์นอ,อยู่แบบนี้แหละมันก็เลยแบบว่แจ็กขี่ขาเนี่ยได้นยังไะพี่น้องาคือกันได้เพ้นเพิรนก็มาเลาะให้พ่อแม่พี่น้องเบิแบบ่งแบบ Oh. thằng nhiệt thằng sàn về Phi thì nào người phê, rồi đó chân ra ừ. đây Phi nào ơi Đi đẹp Phi nào nó, thằng Hương đi phên, học đại đây giảm phân, phân thăm nga lé phi nào nó. คนบควคคอยอันนั้นกับผู้ใดได้พี่นอออ้องเ้ยมือเงก็ได้มารีวิวเฮือนชานบ้านแป้นพันให้พ่อแม่พี่น้องเบิงเ่งเอฟซีเนาะทางเฮือนเอ้ยเพนอย่งางใดกะผักพ่อแม่พี่นอ้องเอฟซีติดตามรับชมช่องเมาจอยชาแนลแน่พี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้แน่เพราะว่าเฮากะมาถ่ายแันลิปทป,ป,ปบแบบแบบไม่เล็กพี่นอนะ้องเนาะพราา ลนะคลิปนี้ก็สิผมมีอย่างลายางที่ขอจบคลิปไว้ก่อนพี่น้องเนานะผมพอกับคลิปต่อไปเนาะโดยโดยโดยพี่น้อง